สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม โอเคนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ แมงกะบี้ก็อยู่ที่ห้องเช่านะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็เดินไปซื้อ นะครับลูกชิ้นนะครับที่ตลาดข้างหน้าเนาะ นะครับซึ่งเราอยู่ใกล้กับตลาดนะครับ แต่ว่าไม่ได้กินข้าวนะกินแค่ลูกชิ้นกับผักก็อิ่มแล้ว นะครับ ตอนนี้เนาะก็ทั้งวันนะ วันนี้ผมก็ รอของนะครับ ที่ผมสั่ง แหลกนะฮะแหลกท้ายรถนะครับเอามาใส่เพื่อที่จะ บรรทุกกระเป๋า นะครับตอนนี้ก็คือยังไม่มาส่งเพราะว่ามันเพิ่งได้1วัน นะครับ ของเนี่ยมันต้องประมาณ2วันครับ ประมาณ2วันคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมาส่ง นะครับผม ก็วันนี้ก็คิดเนาะว่าเออเราจะไปตรงไหนดีนะมันก็คิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะรู้แล้วว่าเราควรไปทางไหน นะครับ จะออกหัวจะออกก้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มี จังหวัดนะครับที่ผม จะเดินทางไปนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้คือยังไม่บอก นะครับว่าจะไปจังหวัดไหน ผมก็ให้ FC นะครับเดากันมานะฮะ ใครเดาถูกเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะ FC เดามาครับว่าแมงกะบี้จะไปจังหวัดไหน นะครับ จังหวัดนี้ สวย นะครับสวยงามนะครับจังหวัดนี้สวยงามนะแล้วก็ เป็นจังหวัดที่โด่งดังนะครับ ใบแค่นี้พอใบมากเดี๋ยวรู้ นะครับผม คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ของช่องในการถ่ายก็จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเปลี่ยนเลยนะครับไม่เคยถ่ายมาก่อนนะครับคอนเทนต์นี้ไม่เคยถ่ายมาก่อน ก็จะลองดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ แต่ เป็นคอนเทนต์ที่ต้องตาม นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ต้องตามแต่เราจะไม่ได้ตามทุกวัน นะครับ ผมก็จะเลือกที่จะเช่าห้องไว้ ที่จังหวัดหนึ่ง วันไหนที่เรามีคอนเทนต์ตามเราก็ต้องตามแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ตามเราก็จะทำคลิป อยู่ที่จังหวัดที่ห้องเช่าเราที่เราอยู่ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับในการใช้จ่ายนะครับ เนื่องจากว่าแมงกะบี้ไม่ได้มีรถยนต์นะครับ ผมมีเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันนอนในรถไม่ได้มันไม่มีอะไรป้องกัน ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ย ค่ำไหนนอนนั่นได้เพราะว่ามันนอนในรถได้นะครับต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาตามที่เราสะดวก นะครับผมก็ขี่ไปเรื่อยๆเรื่องของผมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้อะไรคิดอะไรมากมายนะเราก็มีรถของเราแต่เราเป็นรถเล็กนะฮะ มอไซค์ก็ถือว่าเป็นรถเล็กแต่มันก็มีข้อดีนะก็คือ มอไซค์เนี่ยมันซิกแซกมันไปได้ทุกซอกทุกซอย นะครับแล้วก็เรื่องการประหยัดน้ำมันมอไซค์ประหยัดกว่าเยอะ นะครับ มันก็มีข้อดีตรงนี้อยู่นะครับซึ่งมันค่าใช้จ่ายทางมอไซค์ไม่ได้เยอะ นะครับ ก็ ส่วนห้องเช่าที่นี่นะครับผมก็บอกเขาล่วงหน้าไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมา จดค่าน้ำค่าไฟนะครับในวันที่ ผมออกจากที่นี่ใช่ไหมเขาก็จะมาจดแล้วเขาก็จะมาเคลียร์เรื่องค่าน้ำค่าไฟ ผมมีประกันห้องอยู่ 1,000 1,000 ลบค่าน้ำค่าไฟก็จะเหลือเงินที่ได้ นะครับแต่อันนี้คือเราโอนนะ คือเจ้าของห้องเขาจะโอนใส่บัญชีผม นะครับ ส่วนห้องเช่าที่จะไปที่ จุดหมายปลายทางของเราเนี่ยเรายังไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหา นะครับจะต้องไปหาสถานที่จริง นะครับว่าผมจะอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ยังไม่บอกนะครับว่าจังหวัดอะไรนะครับให้ FC เดากันมานะครับว่าแมงกะบี้จะไปจังหวัดอะไรนะครับ จังหวัดนี้ขึ้นชื่ออยู่ นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องชุด นะครับชุดนี้คือบ่งบอก นะครับ บ่งบอกความเป็นชาติเลยนะครับใบแค่นี้พอ นะครับ นะครับตอนนี้ก็โอเคละผมรู้แล้วว่าผมจะไปไหนนะทุกคน นะครับเพียงแต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่บอกเท่านั้นแหละว่าผมจะไปที่ไหน นะครับ เดี๋ยววันเดินทางจริงๆนะครับเดี๋ยว FC ก็จะรู้ว่าผมจะไปที่ไหน นะครับ ก็ดีนะครับได้เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เพราะว่า <coughs> ตรงนี้เราจบคอนเทนต์แล้วนะครับเหมือนเรา เรียนจบหลักสูตรอะ เราก็ต้องไปหาหลักสูตรใหม่ที่ มันสูงขึ้น นะครับ การทำ YouTube เนี่ยนะครับมันก็ต้องไปเรื่อยๆครับ ต้องอาศัยความอดทน นะครับผมมันถึงจะได้ยอดวิวนะ มันก็ต้องมีช่วงแบบขาขึ้นบ้างขาลงบ้าง นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จะขึ้นตลอดเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับ ขนาดช่องที่มียอดซับเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยหรือมากกว่าล้านเนี่ยเขายัง ขึ้นขึ้นลงลงเลยบางทีก็ไปไม่ได้นะไม่มีคนดูอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ผมเอง ผมอยู่ในวงการ YouTube เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวรอดได้แล้วก็ เราต้องไปต่อในสายงานที่เรารักได้ นะครับ งาน YouTube เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายและก็ไม่ใช่ยาก ถ้าทำไม่เป็นก็ยากถ้าทำเป็นก็พอได้ นะครับ จริงๆมันก็ มี FC หลายคนนะที่ทักมาว่าอยากจะให้แมงกาบี้สอนเรื่อง YouTube นะครับผมก็จะบอกกล่าวในคลิปนี้เลยว่าผมไม่รับสอนใครแล้วผมเข็ดแล้ว นะครับขอร้องนะครับ FC คือผมไม่สอนใครจริงๆ นะครับเพราะว่าดวงผมมันสอนใครไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยแต่ พอช่วยแล้วไม่มีปัญหาทุกครั้ง ทุกครั้งเลยทุกคน ผมไม่อยากเสีย FC ไป อย่างสมมติว่า FC คนที่มาให้ผมสอนเนี่ย ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่ผมไม่อยากสอนเพราะว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ ไม่ขอสอน ให้ FC ไปหาคนอื่น นะครับ FC โปรดเข้าใจแมงกาบี้นะครับไม่ใช่คนใจดำแต่เจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาแรกๆก็คุยกันดีหรอก พอเริ่มสอนเริ่มอะไรเริ่มมีปัญหากันนั่นแหละครับ มันเริ่มไม่ดี เพราะฉะนั้นผมไม่อยากเสีย FC ที่ดีๆไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนกันหรอก ใครทำก็ทำไปเลยครับ ให้ไปถามคนอื่น นะครับ คนที่ทำ YouTube เป็น ก็มีเยอะแยะอาจารย์ YouTube ในช่อง YouTube เยอะแยะลอง search หาดู ว่าอาจารย์เหล่านั้นชื่ออะไรกันบ้างนะครับส่วนผมก็ไม่ได้รู้จักหรอก นะครับของผมมันเป็นประสบการณ์นะครับคือที่ผมสอนเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ผมแต่ตอนนี้ผมไม่สอนแล้วนะครับรู้เรื่องเนาะโอเคอันนี้ผ่านไปต่อไปก็เป็นเรื่องของคอนเทนต์นะครับที่แมงกะบี้จะไปถ่ายเนาะ นะครับ คือมันก็ต้องจับจุดใหม่ FC ก็คือว่าจริงๆผมอาจจะไม่ได้ถ่ายแค่คอนเทนต์เดียวมันต้องหา คอนเทนต์อย่างอื่นถ่ายไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารออยู่คอนเทนต์เดียวเนี่ย มันไม่ได้ตามอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นต้องถ่ายส่วนตัวถ่าย คอนเทนต์อื่นที่มันน่าสนใจด้วยนะครับช่องมันถึงจะอยู่ได้ นะครับผมเพราะตอนนี้แมงกะบี้ก็ทำอยู่2ช่องก็คือแมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็ ตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ก็ส่วนทางช่องแมงกะพรุนชาแนลเนี่ยผมก็ลงคลิปให้บ้าง นะครับลงคลิปให้บ้างอาจจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะต้องให้แมงกะพรุนเนี่ยถ่ายคลิปลงที่บ้านบ้าง ส่วนไลฟ์สดเนี่ยผมก็จะไลฟ์ทุกวัน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแมงกะพรุนมีเวลาไลฟ์ช่วงกลางวันหรือกลางคืนก็ไลฟ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ติดตามในช่องเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับหรือยอดวิวในช่องเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะช่วยกันไปเนาะ FC เนาะ นะครับ เราก็เพื่อนกันนะครับเราก็ช่วยกันอะไรอันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยนะครับ นะครับ ก็ใกล้แล้วนะ FC นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรอดูของที่สั่งก่อนว่า มันจะได้ไหมถ้าเกิดได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าผมใส่ ไอ้ตรงข้างท้ายการตกรถเนี่ย แล้วก็เอายางรัดเนี่ย คือเป็นที่บรรทุกของ นะครับ เวลาขี่ไปเนี่ยมันก็ได้แบบสะดวกสบายเนาะไม่ต้องแบบ <laughs> ไปแกะไอ้ตรงยางรัด เบาะหลังแล้วก็ต้อง เอามารัดใหม่หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแต่อันนี้คือไม่ต้องแกะครับ เลื่อนข้างหลังก็สามารถเปิดเบาะได้เลย นะครับผม เราก็ต้องมีอุปกรณ์เนาะทุกคนเนาะ นะครับ อุปกรณ์ที่ใส่มือถือเวลาไลฟ์สดข้างหน้ามีแล้ว มันมี2ตัวนะอีกตัวหนึ่งก็เป็นอีกตัวที่จับ GPS นะครับตัวที่จับ GPS นะครับก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เตรียมพร้อม ก็วันที่เดินทางก็เราจะต้องชาร์จ power bank เราให้เต็ม นะครับเพื่อที่จะใช้ในการเสียบชาร์จ ระหว่างไลฟ์สดเพราะว่าการเดินทางเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดทุกครั้ง นะครับให้ FC ได้เห็นว่าเราถึงไหนแล้วอะไรยังไงแต่ว่าการพูดคุยเนี่ยก็คือ ช่วงพัก นะครับที่จะพูดคุยแล้วก็ ถ้าช่วงที่ผมขับรถอยู่ผมก็จะปิดเสียง เพราะว่าเสียงลมเสียงรถเครื่องอะไรต่างๆเครื่องยนต์มันดังเพราะฉะนั้นให้ดูแต่ภาพนะครับ ก็จะตัดเสียงออก นะครับผม เดี๋ยวยังไงนะ FC มันก็ค่อยๆไปเนาะคือตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะต้อง เช่ารีสอร์ทก่อน นะครับ เช่ารีสอร์ทประมาณ 2-3 วันนะครับจากนั้นเดี๋ยวค่อยหาห้องเช่า นะครับเพราะว่างานที่เราตามเนี่ย เราไม่สามารถกลับมายัง ห้องเช่าเราได้เพราะว่ามันคนละจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้น นะครับมันต้องตามเท่าที่ตามได้ นะครับเราก็หาคอนเทนต์ถ่ายเอาคอนเทนต์อื่นถ่ายเอาเนาะ นะครับให้ช่องเราไปอยู่รอดนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ